ใช่ใช่ใช่เสียพื้นที่ในการแบบเล่นที่สูงนิดนึงแต่ว่า
ทำไมไม้เขาเยอะจัง
เขาไม้
ที่สูง
ทอง
เขาเน้นไม้
ทองสุกเขาเล่นเงี้ยเลยเขาไม้สาดอยู่ละ
เอาขึ้นเนินไปก่อนนะไม่ต้อง
ใช่ใช่ ยืนไว้ก่อนครับ โอ้ผมว่ารีขวาน่าจะยากกว่า ที่อื่นก็โล่งเกิน
ต้องตรงหินปะ
ใช่ แน่ๆเห็นข้างหลังได้ไหมที่ผมหันหน้าไป
อ่ะฮะเห็นรู้เรื่องโอเค
ดูดีๆนะ อย่าออกนอกวงนะ
โอเค
ทองสุก10มีแต่หุ้ง9
9ปะ
เอา8
ท่องไว้นะล้มหนึ่งถอยนะ ไม่ไปวัด1-1นะครับกลับมาเล่นกับเพื่อนถ้าเกิดเห็นเพื่อนกลับไม่ได้เดี๋ยวเราแบบลองดูว่าเรากลับไปรับเพื่อนได้ไหมอย่างเงี้ยช่วยกันดูนะผมอาจจะดูไม่หมดนะครับ แต่จะพยายามดูให้หมด น่าเข้าไปแย่ในวัดแน่เลย
ว่าจะโดน
ใครมั่นใจมั่งอะต้องตัดอะ
ต้องไม้อะ
ต้องตัดอะต้องตัดอะ
ใช่ต้องไม้
อย่าเนินนะอย่าเนินนะไม้นะ
ใจเย็นใจเย็นดูก่อนดูก่อน
เขาแตก
รอก่อนรอก่อน
หมีเขาต้องไปเอาเพื่อนเดี๋ยวหมีเขาต้องไปเอาเพื่อน
เขาตัดให้เราแล้วรอบนึงรอบนี้เราอาจจะต้องตัด
หมีต้องเอาเพื่อนด้วย
ถ้าไม่มั่นใจก็ เดี๋ยวฟังผมนะถ้าไม่มั่นใจก็หันหลังจากเขานะแต่ถ้าเกิดเขาไม้หมุนอะย่อได้ครับ หลบได้ ไปตัด ไปหมดเลย เฮ้ยตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วกลับมา เพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อน อย่าลงเนินอย่าวิ่งลงเนินอย่าแตกลงเนินเขาลงเนินเอาเลย เฮ้ย โดนผมโดน เพื่อนล้มแล้วนะเพื่อนล้มแล้วนะอย่าติดเล่นอย่าติดเล่นอย่าติดเล่น คุบให้หมดคุบให้หมดเคสใจเย็น ถ้าโดนตามก็โคไว้โคไว้
พี่จำที่เราอยู่
ดูกันไว้นะดูสีเหลืองกันไว้ดิ
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เอาพี่เจอดิ
สวยพี่
เอาเพื่อนมาชุบก่อน
โอ้ หนูจัด
เป็นเนินมันเป็นเนินลงมา
ถอยมาอุ่นถอยมาแยกเขาศพ
หาเพื่อนก่อน
เดี๋ยวพยายามกรุ๊ปก่อน อุ้มเพื่อนได้ก็อุ้มพยายามโฉบเพื่อนก่อนตอนเนี้ย ไม่ต้องเน้นสู้แล้วนะเคไม่เน้นสู้แล้วนะ รับเบี้ยวหน่อยรับเบี้ยวหน่อยซัมเมอร์
เฮ้ย
แล้วยัง
โซนดัน
เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบถ้าเรารีบมีแต่หุ้งก็เข้าไม่เป็นไร
ขาดเจลี่
ไม่เอาเจ๊ปะ
ใช่ใช่ แต่ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ รอก่อนมี10 นาทีมี10 นาที
ชิบหาย
คิดว่าตรงนี้พอกันนะบอเอาแต่โดนปากว่ะ
ปาก
<laughs>
พอไม้เราตีส่วนไม้เสร็จอะปากเขาจะ ปากเขาจะเข้าหลังอะหาจังหวะอะหันกลับไปตีปากจังหวะที่ปากจะเข้าหลังอะ ได้เชื่อผมอะแต่มันต้องพิ้วนิดนึงไงคนเล่นไม้อะ
ถึงเราอย่าลืมว่าถึงใช่ถึงเราหนีดำเราหนีดำมันก็ยังมีนู้นไงเข้าใจปะ คือเราต้องแบบมองแบบ กว้างมากเลยอะ
แต่สุดยอดเลยวันนี้ แค่นี้ผมก็โอเคแล้ว
เกลีนอนเหงาเลยเกลี
ใช่ใช่เดี๋ยวไปช่วยกันโฉบ ใครจะโฉบเดี๋ยวมาคุยหน่อยถ้าใครจะโฉบอ่ะโฟกัสโฉบที่เหลือโฟกัสดันออกจากซัมเมอร์นะเนี่ยเขาใกล้ซัมเมอร์นะ รออย่าเพิ่งยังไม่ถึง ยัง
เขาเยอะอยู่นะ
ใช่ครับยัง
เรามี8 คน
ไป
ไป
เขากลับ
ไปอ้อมนิดนึงไปอ้อมไปก่อนอ้อมไป
พอ
สวยเลยโหสุดยอด ครบ โอเคอย่างเงี้ยดีอย่างงี้ดีเลยไม่ต้องปล่อยเพื่อนเหงาอะเล่นด้วยกัน
เขาลงสอง
อ่ะยึดเนินนะขึ้นมายึดเนินนะขึ้นมา
ก็รีเยอะนะ
ไปเธอนำดิเธอนำไปดิเดี๋ยวขอดูข้างหลังก่อนตามเธอไปตามมาเธอไป ตามเธอไปก่อน ปิดหน้าหลังหน้าหลังสวยสวยสวยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นหน้าหลัง
เอาเพื่อนไปชุบน้ำก่อนไป
ตายตายตาย
ลงน้ำไปลงน้ำไป
โอ้
ไม่ใช่ไม่น้ำฝั่งนี้ไม่ใช่น้ำฝั่งนี้
โอ้
น้องน้องน้อง โคไปก่อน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 ยื้อไว้ยื้อไว้ก่อน
เพิ่งชุบนะเพิ่งชุบนะเพื่อนก่อน
เขารีเขารีเขารี
สวยสวยยื้อไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
กันให้กันให้กันให้ โอ้เพนหมดแล้วเนี่ย
คุณยืนเฉยน้องออกมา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 คุณ
เขายิ้มเขาหยุด
เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว
อ๋อ
มีก็หมดแล้ว
นั่นอยู่ตรงนู้นนะคนนึง
เดี๋ยวเราอ้อมไปเอาพี่ดีแลน
อ้อมได้นะเราอ้อมได้นะ
อ้อมเลยค่ะอ้อมเลยอ้อมเลย
อ้อมอ้อมอ้อมเราต้องอ้อมไปเอาเพื่อน
ไม่ ค่อยบีบไปค่อยบีบไปค่อยบีบไป
เขาจะบีบเขาจะตีหนี
พี่แลนอยู่ไหนวะ
โน่นโน่นตรงกลางตรงกลางเลย
มากลับมากลับซ้ายมากลับซ้ายมากลับซ้ายมา
ไอ้ พอเลย
กลับซ้ายมากลับซ้ายมากลับซ้ายมา
มันจัด
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นยึดเนินไว้ก่อนยึดเนิน
เราได้เปรียบนะตอนนี้เราได้
ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
เกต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 ระวังเกตเกต
เล่นบนไว้ค่อยๆโซนค่อยๆโซนกลับมาหน่อยกลับมานิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อึดไว้อึดไว้อึดไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเพื่อนมาชุบ
ค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมา
ชุบเลย
โอ้เฮ้ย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 อะไรอะ ครบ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 ทีละคน
มาแล้วมาแล้ว
โคไว้โคไว้โคไว้ ลีลีลีเพื่อน
หันหลังหันหลังหันหลัง
สวยเล่นลีไปเลยล้มหนึ่งชุบเลย
เล่นกระดังขึ้นเนินไปเลยอย่าไปเล่นที่ต่ำ
สวย
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง โอ๊ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแยกเล่นดิ
โอ๊ย
กลับไปหาพี่เจิด ไปหาพี่เจิด มารวม จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย คุมแล้วคุม ไล่ไล่ไล่ปิดเลย โอเค ตรงเนินน้ำอ่ะ
ชุบในน้ำชุบในน้ำ
ไม่ก็ยาวยาวเป็นกิโล พอเธอ หมดแล้วหมดแล้ว ของหมดแล้วเป็นปีแล้ว
โทษครับพี่โจ
แล้วหมดแล้ว
ไม่ใช่อะไรของใช้เราเดี๋ยวหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วฟื้นไปก็ไม่ได้อะไรแล้ว เก็บสักทีเถอะ มือไวเอาเลยมือไวเอาเลยเร็วๆใครมือไวเอาก่อนเลยเร็ว
เพื่อนด้านซ้าย
Charge complete. โดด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 ลงน้ำโดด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 
รู้งานอยู่รู้งานอยู่สิ
ดีได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว
ไม่มีของกูไม่มีของ
ครบครบไปเลยครบไปเลย
เอดีหมด
มีเอเดียว
ปล่อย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 
นี่เอาสิริสิริสิริ
เขาเก็บได้แล้วมั้งเก็บนานแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรครับเล่นไปเลยเล่น
ใช่ไหม
เล่นเล่น
ไม่มีแล้วเนี่ยเทหมดละ
เดี๋ยวส่งงานเหมือนกัน
ชุ
บกันในน้ำขวา
ดูอยู่ครับดูอยู่ครับ
ไม่เป็นไรชุบเล่นเลย
เอาไป
ท้าย
โทษเห็นเสื้อดำโอ้ยโทษที
ชุบแล้วปล่อยไปเล่น
ขวาเห็นปะ
อุ้มเพื่อนไปชุบ
น้ำไปเลยโทษทีเบอร์โทษทีมาบัง
ไปลงน้ำไปหนู สไลด์ลงน้ำ
โอ้โหลอยว่ะ บูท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 เร็ว บูทอย่าบูท
รถหา
ไม่มีเพลแล้วไม่มีเพลแล้ว
มันตัดให้แล้วนี่มีคนตัดให้แล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
หมอใน